เข้าใจว่ามีเวลาสิบห้าวันนะครับก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จ มีที่นี้แล้วผมก็คง มีคอทีมกฎหมายนะครับเพื่อที่จะดูเรื่องของเราว่าจะไปชี้แจงอย่างไรนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับของการเข้าสู่การเมืองก็ต้องเราก็ต้อง ให้มีการตรวจสอบได้นะครับถ้าเกิดทั้งฝ่าย นิติบัญญัติหรือฝ่ายตุลาการมีความข้องใจก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหารที่ต้องไปชี้แจงครับ
อันนี้เราเห็นหัวข้อที่ท่านเขาอยากจะให้เราชี้แจงอะไรไปบ้าง
ยังไม่มียังผมยังไม่มีเวลาเลยครับเมื่อกี้ตอนที่เรื่องที่มติออกมาก็ยังประชุมอยู่นะครับ แต่ก็เป็นธรรมดาของระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องรับฟังแล้วก็ต้อง แต่ผมก็มั่นใจผมชี้แจงได้นะครับก็ต้องให้เวลาท่านเป็นเป็นงานพิจารณาก็ไม่อยาก จะไปกดดันทางด้านศาลรัฐธรรมนูญนั่นนะครับ
แต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ปฏิบัติภารกิจสำคัญที่ต่างประเทศตรงนี้
ครับ
มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรใช่ไหมคะในวงเจรจาวงพูดคุย
ไม่มีครับโซฟาก็ไม่มีครับผมผมเชื่อว่าก็ก็ไม่ได้หยุดหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วเราเองเราก็ เรามีภารกิจอยู่แล้วเราก็เป็น ก็ต้องแยกแยะให้ถูกนะครับเรื่องปัญหาที่ที่ที่บ้านเราก็ต้องแก้ไขกันไป นะครับก็มีทีมงานที่ช่วยดูเรื่องอยู่แล้ว นะครับเป็นธรรมดาของการเข้าเข้าเข้าสู่เวทีการเมืองนะครับเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่อง ไม่อยากเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราต้องต้อง ต้องรับทราบแล้วก็รับที่จะต้องให้ความกระจ่างกับสาธารณชนอยู่แล้ว
ซึ่งท่านนายกเองก็มั่นใจในในการปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างใช่ไหมคะเพราะว่าการตัดสินใจอะไรท่านนายกก็มีที่ปรึกษาแล้วก็มีคณะกรรมการกฤษฎีกาให้คำปรึกษา
ครับ ครับก็ก็มั่นใจครับก็มั่นใจแต่เดี๋ยวต้องดูคำถามอีกทีว่าเราว่าเราตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับก็ ผมเชื่อว่าคนที่ คนที่ต้องตัดสินเขาต้องดูให้ดีๆนะครับ
มีบางฝ่ายออกมาพูดในทำนองว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีทางกลุ่มหรือทางสวบางท่านต้องการที่จะเล่นเกมอะไรบางอย่างต่อรองนะคะแต่ที่ผ่านมาท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้มองตรงนี้เป็นเรื่องของการตรวจสอบแต่บางคนเขาก็มองในลักษณะนั้นท่านเองมีความคิดหรือเรื่องนี้ยังไงคะที่มีเรื่องการต่อรอง
ไม่มีผมผมไม่ทราบท่านต่อรองอะไรนะครับผมผมผมไม่อยากจะคิดไปในไปในแง่ลบนะครับถ้าท่านท่านมีหน้าที่ของท่านก็เป็นหน้าที่ของท่าน นะครับก็ได้ยินมาว่าบางคนเออถ้าเกิดหมดวาระไปแล้วก็ไม่ควรจะเสนออะไรไงผมไม่ทราบก็ว่าไปตามกฎหมายถ้าตามกฎหมายท่านยังมีสิทธิ์เสนออยู่ท่านก็มีสิทธิ์เสนอ นะครับ อันนี้อันนี้ผมผมคงไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ นะครับเพราะว่ากฎหมายมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาถ้าเขามีสิทธิ์เสนอเขาก็มีสิทธิ์เสนอแต่ถ้าเขามีสิทธิ์เสนอก็เดี๋ยวก็ว่ากัน อันนี้ผมไม่ทราบนะครับส่วนเรื่องของการเกมต่อรองหรือว่าอะไรอยู่ข้างหลังผม ผมไม่อยากมองลึกไปขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเองก็มีความปรารถนาดีกับประเทศชาติก็อยากให้การที่บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสและก็ชอบธรรมนะครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาเลยเพราะว่าตอนนี้เออท่านเองแล้วก็ประเทศกำลังเดินหน้าต่อไปได้อย่างเงี้ย
กำลังเดิน
ครับ
เออท่านอยากจะพูดอะไรไปถึงคนอีกฝั่งที่เขามองว่าเราอาจจะไม่ถูกใจหรือทำอะไรไม่ถูกใจ
ผมเชื่อว่าการที่เราเข้าสู่การเมืองเนี่ยผมว่าจะทำให้ทุกอย่างถูกใจ ทุกคนเนี่ยเป็นไปได้ลำบาก นะครับแต่ว่าก็ขอให้มั่นใจในในรัฐบาลเนี่ยภายใต้การนำของผมเนี่ยว่าเรา ยึดมั่นกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก นะครับแล้วก็มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับส่วนเรื่องของการตรวจสอบเป็นธรรมดาอยู่แล้ว นะครับถ้าท่านท่านท่านสังเกตถ้าเกิดท่านถามผมเมื่อไหร่ก็ตามทีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติหรืออะไรผมก็พร้อมที่จะเข้าไปตอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้เกียรติทางด้านสภาตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ ที่เราเข้าสู่เข้าสู่การเมืองแล้วมันต้องมีทั้งในนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการ นะครับเราทราบดีอยู่แล้วตรงนี้นะครับแล้วก็มีองค์กรอิสระที่เข้ามากำกับตรวจสอบดูแลเพื่อให้ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยความ ชอบธรรมนะครับก็อย่าอย่าอย่าไปบอกว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าหรือว่าอะไรเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ ที่มันที่มันมาอย่างนี้แล้วมันต้องมันก็ต้องให้ความกระจ่างกันไป